สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรตอบแล้วเผยความรู้สึกหลังโดนโซเชียลด่าเล่นผิดพลาดเล่นไม่ดี ชัชชุอรโมกศรีนะครับตอบแล้วรู้สึกยังไงปมโดนแฟนโค้ชโซเชียลด่าว่าเล่นไม่ดี เราจะไปห้ามไม่ให้คนมาด่าเราก็ไม่ได้ หลังจากนัดสุดท้ายของตบสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2012 โดยเป็นทางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาพลิกแซงเอาชนะทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราไปนะครับ 3-2 เซต โดยตบสาวไทยของเรามีเพียงแค่ 11 คะแนนไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปโดยล่าสุดบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีตอบแล้วนะครับถึงกระแสโดนโลกโซเชียลวิจารณ์ฟอร์มการเล่นและด่าว่าเล่นไม่ดีนะครับ หลังจบเกมวอลเลย์บอลสาวไทยพ่ายสหรัฐทางบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเปิดใจว่าถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พ่ายแพ้ในเกมนี้ไปอย่างน่าเสียดายว่า เป็นเกมที่สูสีตั้งแต่เซตแรกถึงเซตที่ 5 ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่ง โดยบุ๋มบิ๋มชัชชุอรตอบแล้วว่าปมที่โดนด่าเล่นไม่ดีซึ่งตัวบุ๋มบิ๋มก็พูดว่าเราเล่นโซเชียลเราเข้าไปใน IG อยู่ดีๆทุกคนก็ส่งข้อความมาว่าสู้ๆนะตัวเอง ก็ยังไม่รู้ว่าเราโดนด่าบุ๋มบิ๋มตอบเรื่องที่โดนด่านี้ส่วนตัวก็เฉยๆเราจะไปด่าคืนก็ไม่ได้เราจะไปห้ามไม่ให้คนมาด่าเราก็ไม่ได้ พี่อย่าด่าหนูนะหนูเล่นไม่ดีก็ไม่ได้ เราต้องจัดการกับตัวเราเองก่อนเวลาเราเล่นเราผิดพลาดเรารู้ตัวเองอยู่แล้วเราเล่นเองเราก็รู้ความผิดพลาดว่าเราผิดพลาดตรงไหนเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งย้อนดูวิดีโอที่เราลงเล่น เราไม่ได้ปล่อยผ่านไปไม่ใช่ว่าเราเล่นพลาดแล้วไม่เป็นไรไม่อยากดูเราก็ไปศึกษาตัวเองทีหลังดูว่าเล่นผิดพลาดจากอะไร และก็ไปแก้ไขตัวเองเราไม่ได้มานั่งคอมเมนต์แล้วด่าคืนอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะเล่นแพ้ชนะอะไรก็ตามแต่ทุกคนมีแต่ให้กำลังใจกันก็ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยมากๆทั้งนี้แฟนๆลูกยางสาวไทยนะครับสามารถไปรอต้อนรับทัพนักตบสาวไทยกันได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ตามเวลา ประเทศไทย 12.30 น.โดยเที่ยวบิน EK384 นะครับ นอกสนามอย่างปัง แนนทัดดาวลูกยางสาวหน้าหวานทีมชาติไทย สวยทะลุแมส ถือว่าเป็นขวัญใจของหนุ่มๆและคอกีฬาวอลเลย์บอลบ้านเราสำหรับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนักตบสาวหน้าหวานทีมชาติไทยที่ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวทำอะไรก็กลายเป็นที่สนใจอยู่เสมอในรายการชิงแชมป์โลก 2022 ที่ผ่านมาโดยนักตบสาวไทยวัย 28 ปีที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยมีส่วนสำคัญทำให้ทีมชาติไทยของเราทะลุผ่านเข้าสู่รอบที่ 2 ได้สำเร็จ นอกจากนี้ก็ยังถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มได้เป็นอันดับที่ 5 ของทีม ทำไปถึง 51 คะแนนเลยนะครับโดยตบทำแต้ม 33 ครั้งบล็อกได้แต้ม 13 ครั้งและเสิร์ฟทำแต้ม 5 ครั้ง อย่างไรก็ตามนอกสนามการแข่งขันนั้นครับเธอคือสาวสวยสุดน่ารัก ใช้ชีวิตสดใสร่าเริงเหมือนวัยรุ่นทั่วไปส่วนจะเป็นอย่างไรไปชมอิริยาบถนอกสนามสบายๆของเธอกันนะครับ แฟนคลับใจบางน้องเทนนิสโชว์ซิกแพคระดับโอลิมปิกแช่น้ำเย็นเจี๊ยบการฟื้นฟูร่างกายก่อนไปแข่งทำให้แฟนๆใจบางกันไปตามๆกันนะครับสำหรับรูปล่าสุดของน้องเทนนิสพนิพัฒน์วงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกขวัญใจชาวไทยที่ลงแช่น้ำเย็นฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนลงแข่งในเดือนตุลาคมนี้ โดยเจ้าตัวได้ลงภาพอินสตาแกรมนะครับของเจ้าตัวเองนะครับโดยการแช่น้ำเย็นภายใต้ sport bra โชว์ซิกแพคที่ไม่ธรรมดาพร้อมแคปชั่น Recovery หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าการฟื้นฟู ซึ่งการแช่น้ำเย็นนี้นะฮะเป็นการแช่เพื่อให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวได้เร็วขึ้นช่วยเรื่องของอาการบาดเจ็บและความอ่อนล้านั่นเองนะครับ หลังจากที่ลงรูปไปไม่นานก็มีแฟนคลับต่างไปกระหน่ำหัวใจกดไลค์กันรัวๆไปมากกว่า 11,000 ครั้ง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะฮะ เก่งมากๆแล้วทุกคนคำชื่นชมของวิลาวันถึงนักตบสาวไทยหลังจบเส้นทางศึกชิงแชมป์โลก วิลาวันอภิยาพงศ์นะครับอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาชื่นชมน้องๆหลังพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาโดยจบเส้นทางของศึกชิงแชมป์โลก 2022 น้องกิฟนะครับวิลาวันอภิยาพงศ์นะครับอดีตสตาร์คนดังของ ตบลูกยางสาวไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ปัจจุบันได้ประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อปลายปีก่อนหน้านั้นนะครับออกมาชื่นชมน้องๆหลังพ่าย ทีมชาติสหรัฐอเมริกาวอลเลย์บอลหญิง ค่ำคืนที่ผ่านมาโดยจบเส้นทางศึกชิงแชมป์โลก 2022 ทั้งนี้เกมดังกล่าวของทีมโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลสามารถขึ้นนำตบสาวแดนมะกันได้ครับโดยวอลเลย์บอลทีมชาติสหรัฐโดยนำไปก่อนถึง 2-0 เซตนะครับแต่ทว่าใน3เซตต่อมาไม่อาจต้านทานทีมเบอร์1ของโลกได้ทำให้พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายทำให้จบเส้นทางศึกชิงแชมป์โลกด้วยผลต่างแข่ง9นัดชนะ4แพ้5เก็บได้11แต้มรั้งอันดับที่7ของกลุ่มล่าสุดนะครับน้องกิฟวิลาวันอภิยาพงศ์เอามาแสดงความคิดเห็นผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ที่มีชื่อว่า @วิลาวัน10โดยมียอดผู้ติดตามมากกว่า 647,000 follow ถึงรุ่นน้องหลังจบศึกรายการดังกล่าวนี้ว่าเก่งมากๆแล้วนะทุกคนแม่เชียร์จนลูกดิ้นไม่หยุดดีนะไม่แข่งใกล้ๆคลอดไปกว่านี้เกรงจนหยุดหายใจพร้อมใส่แฮชแท็กวอลเลย์บอลไทยมันอยู่ในสายเลือด ในรอบ 4 ปีไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ข่าวดีแฟนลูกยางนะครับ เมื่อประเทศไทยของเราจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 1 สัปดาห์เปิดสังเวียนใหญ่รับยอดทีม ร้อยอากาศโทนะครับชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐอดีตรองประธานและเลขาธิการในฐานะรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพเปิดเผยข่าวดีกับทีมงานข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเมื่อประเทศไทยจะได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 โดยไทยจะเป็นเจ้าภาพสัปดาห์ที่ 3 ประมาณช่วงเดือนมิถุนายน โดยได้พูดคุยกับทาง FIVB แล้วโดยสนามการแข่งขันคงจะเป็นอินดอร์สเตเดียมหัวหมากปีหน้าทุกรายการก็มีความสำคัญต่อการเก็บคะแนนสะสมจัดอันดับโลกมีผลต่อการไปโอลิมปิกเกมฉะนั้นต้องเป็นเจ้าภาพจัดการรายการสำคัญบิ๊กติ๋มกล่าว โดยสำหรับครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพเนชั่นลีกต้องย้อนกลับไปปี 2019 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากก่อนที่ปี 2020 ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพที่จังหวัดภูเก็ตแต่ก็ต้องยกเลิกเพราะโควิด -19 กระทั่งปี 2021 มีการแข่งขันแบบปิดที่ประเทศอิตาลี ขณะที่ผลงานของทีมชาติไทยในเนชั่นลีกนะครับ 2022 สามารถสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกนะครับ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับเช้านี้